โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มามาเรียนรู้นะครับ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า forexfactory ดอท คอม นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ดูข่าวเป็นหลักนะครับ ซึ่งมันจะมีหลายเว็บไซต์นะครับให้เราดู แต่ว่าวันนี้มาแนะนำเว็บไซต์ forexfactory นะครับ ทีเนี้ยกระบวนการที่เราเวลาเราเข้าดูข่าวนะครับ ให้เราตั้งตั้งเวลาก่อนนะครับสำคัญมากเพราะว่ามันจะได้รู้ว่าเวลาไหนเราจะเข้าดูข่าวต่างๆ ซึ่งมีข่าวต่างๆครับเห็นไหมครับเวลาครับเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ให้เราไปที่มุมบนขวานะครับ ไปคลิกที่นาฬิกานะฮะปั๊บนะครับ และเราก็เลือกนะครับ ตอนแรกมาจะเป็นไม่ใช่อย่างนี้ครับ ให้เราเลือกเป็นอย่างนี้ครับ จี เอ็ม ที เจ็ด นะครับบางกอกฮานอยจาการ์ตานะครับ เป็น Timezone นะครับ จากนั้นก็เลือกตรงนี้ครับเป็น ดี เอส ที off นะครับ แล้วก็ time format ก็เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ แค่นี้เองนะครับ จากนั้นกดปุ่ม save ครับ save ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่าโอเคนะครับทำการ sync แล้วนะครับ ซึ่งตั้งครั้งเดียวนะครับ เปิดครั้งต่อไปมันก็จะไม่ต้องตั้งอีกนะครับ รู้สึกว่ามันจะเก็บในรูปแบบของคุกกี้อะไรประมาณนี้นะครับ ในเครื่องเรานะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นก็ต้องตั้งใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค แล้วเราก็มาดูนะครับ ข้างหน้าอีกทีหนึ่งก็จะเห็นนะครับ เวลานะครับต่างๆ เป๊ะเลยนะฮะก็ถูกแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ลองลองตั้งดูนะครับสำหรับมือถือก็จะมีวิธีการตั้งอีกลักษณะเดียวกันนะครับ หาสัญลักษณ์ตัวนี้ให้เจอนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเค แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งเวลาของ forexfactory สวัสดีครับ